ฮุนซาเรือนทูตกัมพูชาฟาดหลังถูกส่งตัวกลับประเทศ ผมกลับแล้วหวังว่าพวกท่านจะยังอยู่นะ ลั่นบริหารแบบใช้อารมณ์ไม่รู้จะอยู่ได้กี่น้ำ ภายหลังจากที่ทหารไทยได้เหยียบกับระเบิดที่กัมพูชาได้นำมาวางเอาไว้ที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บถึง ห้า นาย และมีหนึ่งนายถึงกับขาขาดเลยทีเดียวครับ ซึ่งเรื่องนี้ทำให้นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี ได้สั่งลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตกับกัมพูชาลงทันทีครับ โดยสั่งให้ทูตไทยประจำกัมพูชากลับ และส่งทูตกัมพูชากลับประเทศ ซึ่งก็ได้สร้างความไม่พอใจให้กับนายฮุนซาเรือน ทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยเป็นอย่างมากครับ จนเขาถึงกับออกมาโพสต์ฟาดแรงหลังถูกขับออกจากไทยว่า หลังจากผมกลับแล้ว หวังว่าท่านและพวกยังอยู่นะครับ บริหารแบบใช้อารมณ์เช่นนี้ ไม่รู้ได้กี่น้ำนายฮุนซาเรือนได้ออกมาโพสต์ตอนเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีก่อนที่จะลบโพสต์ออกไปในเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีแต่ชาวเน็ตไทยแคปเอาไว้ได้ทันและพาทัวร์ไทยไปลงที่ Facebook ของเขา จนล่าสุดครับ เขาได้ปิด Facebook หนีไปแล้วเรียบร้อย สำหรับนายฮุนซาเรือนไม่ใช่ใครอื่นไกลครับ เขาเป็นหลานของสมเด็จฮุนเซนนั่นเอง เรียนจบทั้งปริญญาตรีและโทที่ไทยครับ และเข้ารับตำแหน่งทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า